ทำให้พ่อคิดถึงบรรดามิชชันนารีนะครับ บางทีไม่ว่าเขาจะทุ่มเทเผยแผ่พระศาสนาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอย่างไรก็ตาม แต่ในตอนท้ายของชีวิตก็เหมือนกับว่าชีวิตมันไร้ค่า ดูสิ ไม่เห็นมีใครกลับใจเยอะขึ้นเลย ดูสิ วัดวาอารามโรงเรียนที่สร้างขึ้นถูกเผาถูกยึดมีความลำบากต่างๆมากมาย และสุดท้ายที่สุดราวกับว่าบั้นปลายของชีวิตนั้นมีแต่ความล้มเหลวในการแพร่ธรรม บทอ่านจากพระวรสารโดยนบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์เรื่องอุปมาดังนี้ว่า อาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบได้กับบุรุษผู้หนึ่งกำลังเดินทางไกล เรียกผู้รับใช้มามอบทรัพย์สินให้ ให้คนที่หนึ่งห้าตะลัน ให้คนที่สองสองตะลัน ให้คนที่สามหนึ่งตะลัน ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วจึงออกเดินทางไป คนที่รับห้าตะลันรีบนำเงินนั้นไปลงทุน ได้กำไรมาอีกห้าตะลัน คนที่สองรับสองตะลัน ก็ได้มากำไรอีกสองตะลันเช่นเดียวกัน แต่คนที่สามรับหนึ่งตะลันไปขุดหลุมฝังซ่อนเงินของนายไว้ หลังจากนั้นอีกนาน นายของผู้รับใช้พวกนี้ก็กลับมา และตรวจบัญชีของพวกเขา พวกที่รับห้าตะลันเข้ามานำกำไรมาอีกห้าตะลันมาด้วย กล่าวว่า นายขอรับ ท่านให้ข้าพเจ้าห้าตะลัน นี่คือเงินอีกห้าตะลันที่ข้าพเจ้าทำกำไรได้ นายพูดว่า ดีมาก ผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อย เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่ๆ จงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถอะ คนที่รับสองตะลันเข้ามารายงานว่า นายขอรับ ท่านให้ข้าพเจ้าสองตะลัน นี่คือเงินอีกสองตะลันที่ข้าพเจ้าทำกำไรได้ นายพูดว่า ดีมาก ผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อย เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่ๆ จงมาร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถอะ คนที่รับหนึ่งตะลันเข้ามากล่าวรายงานว่า นายขอรับ ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นคนเข้มงวด เก็บเกี่ยวในที่ที่ท่านไม่ได้หว่าน เก็บรวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ข้าพเจ้ามีความกลัว จึงนำเงินของท่านไปฝังดินซ่อนไว้ นี่คือเงินของท่าน นายจึงตอบว่า ผู้รับใช้เลวและเกลียดคร้าน เจ้ารู้ว่าข้าเก็บเกี่ยวในที่ที่ข้าไม่ได้หว่าน เก็บรวบรวมในที่ที่ข้าพเจ้าไม่ได้โปรย เจ้าก็ควรนำเงินของข้าไปฝากธนาคารไว้ เมื่อข้ากลับมาจะได้ถอนเงินของข้าพร้อมกับดอกเบี้ย จงนำเงินหนึ่งตะลันของเขาไปให้แก่ผู้ที่มีสิบตะลัน เพราะผู้ที่มีมากจะได้รับมากขึ้น และเขาจะมีเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่มีน้อย รับสิ่งเล็กน้อยที่เขามีก็จะถูกริบไปด้วย ส่วนผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์นี้ จงนำไปทิ้งในที่มืดข้างนอก ที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง เราคงคุ้นเคยกับประโยคที่ว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ซึ่งตรงกับนิทานเปรียบเทียบของพระเยซูเจ้าในวันนี้ เหมือนกับว่า ตะลัน ก็คือพรสวรรค์ ความสามารถ พระเป็นเจ้าก็จะมองเราแต่ละคนว่า เรามีความสามารถมากน้อยไม่เท่ากัน และพระองค์ก็มอบให้กับเราดูแลเพื่อทำประโยชน์ในโลกใบนี้ และถ้าหากเราไม่ใช้ความรู้ความสามารถของเราเอาไปฝังไว้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร และเหมือนกับว่าพระเป็นเจ้าทรงตำหนิเรา เจ้าผู้รับใช้เลว และเกียจคร้าน จงไป ไปที่ที่ที่จะถูกลงโทษ ที่มืดข้างนอก และที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญ และขบฟันด้วยความเจ็บใจขุ่นเคือง เวลาฟังแบบนี้ก็รู้สึกน่ากลัวนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นการเตือนใจเรากันและกันว่า เราใช้ชีวิตอย่างไรให้เป็นประโยชน์ หรือพระวสารวันนี้ต้องการจะบอกเราว่าทำทำทำขยันทำงาน ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า สร้างผลงานต่างๆให้ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ และพระเป็นเจ้าก็จะตอบแทนเรา ทำให้พ่อคิดถึงบรรดามิชชันนารีนะครับ บางทีไม่ว่าเขาจะทุ่มเทเผยแผ่พระศาสนา ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอย่างไรก็ตาม แต่ในตอนท้ายของชีวิตก็เหมือนกับว่าชีวิตมันไร้ค่า ดูสิ ไม่เห็นมีใครกลับใจเยอะขึ้นเลย ดูสิ วัดวาอารามโรงเรียนที่สร้างขึ้นถูกเผาถูกยึด มีความลำบากต่างๆมากมาย และสุดท้ายที่สุดราวกับว่าบั้นปลายของชีวิตนั้นมีแต่ความล้มเหลวในการแพร่ธรรม เป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้าส่งเข้ามาแพร่ธรรม และเหมือนกับว่าชีวิตของเขาล้มเหลว พี่น้องที่รัก พ่อเชื่อแน่ว่าพระเป็นเจ้าไม่ได้เป็นเหมือนนายจ้าง ที่อยู่ในพระวรสารในวันนี้ แต่พระองค์เป็นพระบิดาผู้ทรงมีความเมตตา พระองค์ทรงส่งเรามาในโลกใบนี้ เพื่อมีจุดมุ่งหมายและพระกระแสเรียกแตกต่างกัน พระวรสารวันนี้จึงไม่ได้เน้นที่คุณประโยชน์ที่เราได้กระทำ เน้นที่ความเพียรพยายาม ที่เราร่วมมือกับพระกระแสเรียกของพระเป็นเจ้าในชีวิต บางทีชีวิตก็อาจจะล้มเหลว เพราะตั้งมั่นในคุณธรรมความดี บางทีชีวิตก็อาจจะมีความท้าทาย ถ้าเราต้องต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค ในขณะที่หลายๆคนท้อแท้ใจ บางทีชีวิตก็ต้องถูกประจน เพราะหลายๆอย่างพลังอำนาจของความชั่วร้ายผีปีศาจต้องการจะทำลายเรา จะทำลายครอบครัวของเรา ทำลายสังคมและโลกใบนี้ พี่น้องที่รัก พ่อไม่รู้ว่าบั้นปลายของชีวิตหรือของพ่อเองจะเป็นอย่างไรก็ตาม เราอาจจะล้มเหลวก็ได้ เราอาจจะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงใหญ่โตในสังคม ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม ขอให้เราติดตามมโนธรรมของเรา ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า มีความหมาย ถ้าคุณงามความดีไม่มีใครเห็น แต่หากเกิดคุณประโยชน์ให้กับตัวเราเอง ให้กับคนในครอบครัว ให้กับคนอื่น และโลกใบนี้ เป็นพระเป็นเจ้าที่จะมองเห็น แล้วก็ตอบแทนคุณงามความดีของเรา อาเมน